สวัสดีค่ะวันนี้แม่อุ๊พามาดูที่ดินและอสังหาในกรุงเทพมีที่ดินฝากขายขนาด1ไร่3งาน69ตารางวาตารางวาละ 600,000 บาทนะคะจะเห็นว่าติดกับจรัญสนิทวงศ์40นะคะแล้วก็เป็นถนน8เลนนะคะแล้วก็มีอุโมงค์นะคะข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกใหญ่นะแยก35โบนะคะเลี้ยวซ้ายปิ่นเกล้าเลี้ยวขวาพุทธมณฑลแล้วก็
ตรงไปคัน
ตรงไปเป็นพานกข้างบนก็คือเป็นรถไฟฟ้าเลยเดี๋ยวไปดูที่ดินแปลงข้างในกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือด้านหน้าของแปลงที่ดินนะคะอยู่ซอยจรัญสนิทวงศ์40นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูที่ดินแปลงนี้กันค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติก็ทำงานอยู่ในเมืองมา15 ปีเลยนะขายเครื่องมือแพทย์คุณหมอฟันนะคะใกล้สุดตรงนี้ก็จะมีโรงพยาบาลศิริราชโรงพยาบาลยันฮีโรงพยาบาลเจ้าพระยานะคะ ตรงนี้ค่ะหน้าแปลงที่ดินของเราอยู่ตรงข้ามกับธนบุรีรามานะคะ ถึงแล้วค่ะแปลงที่ดินนะคะนี่ก็คือแปลงนี้เลยนะคะ ที่เป็นรั้วสีขาวขอบน้ำเงินนะคะเป็นแปลงสี่เหลี่ยมเหมือนที่อู้ขึ้นให้ในจอตอนนี้เลยนะ ค่ะนี่คือแนวเขตนะคะก็คือจะเป็นเสานี้ นี่ค่ะ เสานี้นะคะแล้วก็ยาวขนานไปนะคะตอนนี้เขาเช่าทำเป็นให้สำหรับ ลูกค้าร้านหมูกระทะร้านนี้อยู่นะคะ เป็นที่ดินมรดกนะคะ เจ้าของฝากขายที่ ตารางวาละ 600,000 บาทนะคะ ทำเลใกล้เคียงที่เขาอยู่อาศัยกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเทปูนให้หมดนะคะ เนี่ยสามารถที่จะให้เช่าทำกิจการจอดรถหรือร้านอาหารได้นะคะแต่ถ้าจะมาลงทุนเพิ่มนะคะทำเป็นโรงแรมนะคะ หรืออพาร์ตเมนต์คอนโดได้เลยค่ะ สวยมากๆเลยแล้วก็นี่ค่ะ รถไฟฟ้าอยู่ข้างบนเลยนะ กูไม่แน่ใจว่าสถานีรถไฟฟ้าสถานีนี้คืออะไรนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะ ซื้อเก็บทำกำไรได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใกล้กับห้างทองทวีชัย5นะคะ นี่ค่ะก็จะให้เห็นบรรยากาศโดยรอบนะ ถ้าเลี้ยวขวาก็คือไปแยกบรมราชินีนะคะ เป็น ทำเลทองนะคะ แบบนี้เลย สนใจนัดดูที่ดินนะคะบอกแม่อูได้เลยนะ 0826162428 ค่ะ